มูลนิธิรามาธิบดี ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เปิดตัวโครงการทุนสถาบันราชสุดา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มุ่งมั่นสนับสนุนการศึกษาแก่คนพิการ เพื่อผลิตบัณฑิตกลุ่มวิชาชีพครู หวังยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการในสังคมไทย ให้มีความเป็นอยู่ที่ดี สร้างอาชีพ และพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน พร้อมร่วมกับบริษัทซิเนริโอจำกัด ชวนผู้ใจบุญ ชมละครเวทีรอบการกุศล แฟนฉันเดอะมิวสิคอล รายได้ร่วมสมทบทุน เข้าโครงการทุนสถาบันราชสุดา โดยสถาบันราชสุดา หรือเดิมทีมีชื่อว่าวิทยาลัยราชสุดา มหาวิทยาลัยมหิดล ถือเป็นสถาบันอุดมศึกษาชั้นนำแห่งแรกในประเทศไทย เป็นสถาบันที่ให้การสนับสนุนทางด้านการศึกษา การวิจัย การบริการ วิชาการและศูนย์กลางเครือข่ายเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการในประชาคมอาเซียน โดยเปิดทำการมาตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นับเป็นเวลากว่า สามสิบสอง ปี ที่สถาบันแห่งนี้ให้การศึกษาและยกระดับคุณภาพชีวิตคนพิการไทยกว่าหลายพันคน
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยได้ควบรวมกิจการกับสถาบันราชสุดา เป็นโครงการที่เข้าไปให้การศึกษาผู้พิการมีหลักสูตรของการศึกษาระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอกทั้งหมด หก หลักสูตร รามาธิบดีเนี่ยได้จัดร่วมกับทางรัชดาลัยนะครับ โดยจัดละครการกุศลแฟนฉัน The Musical เนี่ยในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด รายได้ทั้งหมดก็จะสมทบทุนในโครงการสถาบันราชสุดา ก็จะได้รับความสนุกสนานจากการดูละคร แล้วก็ได้บุญร่วมสนับสนุนการศึกษาของผู้พิการในประเทศไทยด้วยครับ ขอบคุณครับ
ซึ่งนับตั้งแต่เปิดสถาบันราชสุดาแห่งนี้ได้ผลิตบัณฑิตไปแล้วกว่า หกร้อยเก้าสิบสอง ราย ปัจจุบันมีจำนวนนักศึกษาระดับปริญญาตรี ชั้นปีที่ หนึ่ง และ สาม ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ราย แบ่งเป็นนักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการได้ยินจำนวน แปดสิบสี่ ราย นักศึกษาที่มีการได้ยิน หกสิบเก้า ราย และคาดว่าจะมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน ห้าสิบสี่ ราย ในโอกาสนี้จึงขอเชิญชวนประชาชน ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเงินสมทบทุนให้กับโครงการทุนสถาบันราชสุดา คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี ได้ที่มูลนิธิรามาธิบดี ดับเบิลยู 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 ดอท RAMA ฟาวเดชั่น ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช